สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดหนุ่มใจเด็ดวิ่งฝ่ากองเพลิงเพื่อช่วยชีวิตสุนัขและแมวรวม 11 ตัวซอยกรุงเทพกรีฑา 20 สืบเนื่องจากกรณีที่เพจร่วมด้วยช่วยกันได้มีการโพสต์รูปภาพพร้อมทั้งระบุข้อความว่าเวลา 8:56 น.เกิดเหตุเพลิงไหม้ร้านเก็บของเก่าภายในซอยกรุงเทพกรีฑา 20 แยก 2 เขตสะพานสูงกรุงเทพมหานครเบื้องต้นเป็นอาคารชั้นเดียวเป็นที่เก็บของเก่าขณะนี้เพลิงกำลังลุกไหม้เจ้าหน้าที่สถานีดับเพลิงและกู้ภัยหัวหมากอยู่ระหว่างควบคุมเพลิงล่าสุดเวลา 9:15 น.เจ้าหน้าที่สถานีดับเพลิงควบคุมเพลิงสงบรายละเอียดเพิ่มเติมอยู่ระหว่างการตรวจสอบต่อมาภายหลังทางเพจร่วมด้วยช่วยกันก็ได้โพสต์ข้อความเพิ่มเติมว่าอาสาร่วมด้วยช่วยกันคืบหน้ากรณีเพลิงไหม้ร้านรับซื้อของเก่าซอยกรุงเทพกรีฑา 20 แยก 2 ถนนกรุงเทพกรีฑาเจ้าหน้าที่สถานีดับเพลิงและกู้ภัยหัวหมากควบคุมเพลิงสงบมีผู้บาดเจ็บชาย1รายเป็นคนงานร้านรับซ่อมของเก่าถูกไฟลวกที่แขนเนื่องจากเข้าไปช่วยเหลือสุนัขและแมวรวม 11 ตัวที่ยังติดอยู่ในจุดเกิดเหตุสุนัขและแมวทั้งหมดปลอดภัยอาสากู้ภัยมูลนิธิสยามรวมใจช่วยเหลือปฐมพยาบาลผู้บาดเจ็บไม่ประสงค์ไปโรงพยาบาลพื้นที่สถานีตำรวจนครบาลประเวศท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณครับ